เบิกของครับ บี เอ็ม f สามสิบ จะเอาไป service ที่อู่ สาม รายการนะครับผมจะมีอะไรกันบ้างนะ คือผมอะเบิกของในช่วง สิบสอง สิบสอง นะครับ วันโปรโมชั่นนะ โดยรถ บี เอ็ม ผมครับ ก็จะถึงเวลาที่ต้อง service แล้วนะ ทั้งในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ แล้วก็จะมีแบบผ้าเบรกหลังอะไรเงี้ยที่มันแบบบางแล้วนะฮะ และอีกจุดหนึ่งเลยก็คือเรื่องของมือจับประตูที่เหนียว ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยผมเคยทำคลิปแก้ปัญหาเบื้องต้นไปแล้ว แต่เดี๋ยวผมขอขนของขึ้นรถก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันครับว่าทำไมผมถึงจะต้องเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นยังไงเผื่อเป็น guideline แนวทางให้กับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมกำลังขับรถนะครับ ไปที่อู่ประจำของผมนะครับ ที่ service บ่อยๆนะ แถวบ้านผมครับ ซึ่งอยู่ทางฝั่งธนเนี่ยนะ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าผมเบิกของนะครับในช่วง สิบสอง สิบสอง เนาะเพราะช่วงเนี้ยปลายปีแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้แบบโปรโมชั่นอะไรมากมายอะไรเงี้ย คือก็เลยอยากจะมาคุยเผื่อเป็นแนวทางกับเพื่อนๆ หลักๆอ่ะที่ผมจะทำเลยก็คือเรื่องของการ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะน้ำมันเครื่องที่ผมใช้อ่ะปกติผมว่าใช้เกรดแบบ ที่เป็นสังเคราะห์ร้อยอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอก bmw เขา require มาตรฐาน bmw แอล แอล ศูนย์สี่ ครับผม ซึ่งน้ำมันเครื่องที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่ผมใช้ประจำนะ ผมถ่ายรอบเนี้ยก็รอบที่ สาม แล้วผมติดใช้ของ Votronic ซึ่งเป็นแบรนด์ของเยอรมันนะครับ ก็เรียนตามตรงว่า <laughs> ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใด ถ้าแบบว่ามีโอกาสครั้งหน้าก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับสำหรับสปอนเซอร์ ถ้าจะสปอนเซอร์เข้าทางผมนะครับ และในเรื่องของการถ่ายน้ำมันเครื่องใช่ไหมฮะ เราก็ต้องมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวกรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับอ่าตรงนี้ผมก็เลยแบบเบิกออกมา เพราะว่ารถคันนี้เราจะต้องถ่ายประมาณ ห้า ลิตรกว่าๆนะครับ ตัวนี้เป็นดีเซลรหัสเครื่องยนต์ เอ็น สี่สิบเจ็ด นะครับ ผมก็จะอยู่เปลี่ยนกรองด้วยก็จะประมาณ ห้า ลิตร ไม่เกิน ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วผมมีในส่วนของน้ำมันเครื่องที่เหลือจากคราวก่อนนะครับโหเหลือเกินเกินครึ่งกระป๋องมาเยอะมากครับ ก็เลยเบิกมาแค่ ห้า ลิตรเท่านั้นนะครับผมก็อันเนี้ยเรื่องของงบประมาณอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณแบบซื้อช่วงร้านไหนเท่าไหร่ แล้วก็กดโค้ดมาได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมอาจจะได้มาอยู่แถวๆแต่แตะ สองพัน นะครับสำหรับอ่าห้ากระป๋องนะครับ ห้า ลิตร เสร็จต่อมาเลยครับ หลังจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็มีกรองน้ำมันเครื่องแล้วเนาะคือผมอ่ะจะต้อง service ในส่วนของการเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับพอรอบก่อนที่ผม ให้มาช่วยดูในเรื่องของสาย เอ บี เอส อ่ะคือทางพี่ช่างที่อู่เขาบอกว่าเบรกหลังผมอ่ะมันมันเหลือน้อยแล้วมันบางแล้วนะครับ ก็คือถ้ามีโอกาสก็ควรที่จะเปลี่ยนก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะกินจานนะแล้วกินจานมันก็จะวุ่นวายอีกนะครับ คุณจะต้องไปเจียหรือมันสึกมากๆ อาจจะต้องไปเปลี่ยนจานก็จะยิ่งงบประมาณบานปลายขึ้นนะครับ ผมก็เลยเบิกในส่วนของผ้าเบรกหลังเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ครับผมซึ่งในส่วนของผ้าเบรกหลังเนี่ยผมอ่ะ รถคันนี้เป็นปั๊ม M Performance นะครับปั๊ม M Performance นะเท่าที่ผมเข้าใจนะคือจะเป็นรหัสผ้าเบรกตัวเดียวกับพวก ปั๊มของ เอ็ม สาม เอ็ม สี่ ที่เป็น standard นะที่เป็นหน้าสี่ pot นะครับผมหลังหนึ่ง pot อ่าลูกสูบใหญ่อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยผมเบิกเป็นของ Nexter นะครับผมซึ่งเดี๋ยวยังไงผมจะแปะรายละเอียดค่าใช้จ่ายราคาแล้วก็ลิงก์ไว้ให้อีกทีหนึ่งกับส่วนสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของตัวมือจับประตูนะครับมือจับประตูจริงๆอ่ะผมเคยทำคลิปแก้ปัญหาเบื้องต้นไปแล้วและคลิปนั้นคือแบบโอ้โหมีคนเข้ามาดูเยอะเลยนะฮะแล้วก็ซื้อตามผมไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าจริงๆอ่ะมันใช้ได้แหละครับเพียงแต่ว่าผมเจอปัญหาอีกนิดหน่อยก็คือในส่วนของทางมือจับประตูคู่หลังนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงบางคนอาจจะไม่เจอแบบผมคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเบิกใหม่ทั้งชิ้นด้านในแบบผมก็ได้นะครับไว้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะทำไมผมถึงเลือกที่จะเปลี่ยนมันหมดเลยทั้งชิ้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปที่อู่แล้วมาว่ากันต่อครับ อ่านี่นะครับคือที่ซื้อมาปิดผิวอะถ้าเห็นนะครับคือเหมือนแบบว่าคราบที่เป็นยางกาวมันเริ่มลอกออกมาครับมันก็เลยเหนียวติดตรงนี้ผมเลยคิดว่าแบบเปลี่ยนทั้งชิ้นด้านในไปเลยดีกว่านี่นะครับเราต้องรื้อโครงด้านในออกมาประมาณนี้นะครับนี่ก็คือมือจับประตูที่เปลี่ยนเรียบร้อยนะทางด้านใน เป็นประมาณนี้เลยครับสวยงาม โอเคครับก็ตอนนี้ผม service ทั้งหมดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าหลักๆเลยก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องเพราะว่าผมถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น กิโลเมตรนะแต่จริงๆอ่ะบางคนก็หมื่นโลก็ถ่ายแล้วแหละแต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ขับบ่อยอะไรเงี้ยก็ประมาณปีครึ่งนะครับถ่าย แถวแถว หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลพอดีนะครับต่อมาอีกจุดหนึ่งที่ผมบอกเลยเนาะก็คือผ้าเบรกหลังผ้าเบรกหลังอ่ะบางทีคุณสามารถดู fault หรือดูการเตือนจากตรงหน้าจอรถเลยก็ได้นะครับแต่ของผมอะคือมันยังไม่ขึ้นเตือนแหละแต่เราก็เห็นแล้วว่าผ้าเบรกมันเริ่มบางแล้วแล้วผมเปลี่ยนไปก่อนเลยนะครับซึ่งในส่วนของที่บอกเนาะน้ำมันเครื่องอ่ะคือมันแล้วแต่คุณว่าคุณจะดูราคาเท่าไหร่มีโค้ดโปรโมชั่นหรือเปล่าผมซื้อห้าลิตรเนาะเพราะผมมีขวดกระป๋องหนึ่งเหลืออ่ะผมก็ซื้ออยู่แถวประมาณ สองพัน จากการที่ได้โค้ดนู่นนี่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของผ้าเบรกอ่ะเออผมซื้อมามันจะเป็นตัวของ Nexter ซึ่งกดโค้ดมาจะอยู่ช่วงแบบ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย แถวนี้นะครับสำหรับในส่วนของเบรกหลังเนาะถ้าเป็นเบรกหน้ามันก็จะแพงแพงขึ้นอีกเพราะว่าผ้าเบรกอ่ะมันใช้พื้นที่ขนาดที่ใหญ่กว่านะครับผมซึ่งผมก็เลือกเบรกของ Nexter เป็นเกรดแบบน่าจะปกตินะมันจะมีเกรดโปรด้วยที่จะเป็น Project Mu อะไรแบบเนี้ยคือผมเอาเป็นตัวธรรมดาไปนะครับผมก็อีกประมาณ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย แถวนี้ย้ำนะว่าผมกดโค้ดแล้วก็เรื่องของมือจับประตูเนี่ยทั้งหมดนะครับสี่บานเนี่ยรู้สึกผมจะ เบิกมา จากแอปนะครับแอปส้มเนี่ยก็จะอยู่แถวๆประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะผมผมกดโค้ดหมดเลยมันก็เลยได้ราคาที่ถูกหน่อยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจตามผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับที่ description ลองเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็ค่าแรงเนี่ยผมทำอยู่อู่ฝั่งธนนะครับก็จะอยู่ซอยบางเชือกหนังนะเขาก็จะเป็นอู่ บี เอ็ม ที่ชื่อว่า บี เอ็ม บางเชือกหนังซึ่งผมก็จะมาแบบ service ประจำตรงนี้นะฮะถ้าเกิดใคร อยู่แถวโซนนี้นะครับราชพฤกษ์กาญจนาหรืออะไรเงี้ยก็ลองมาดูกันได้เนาะสุดท้ายนี้ก็อ่ะขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ยังไงก็คอมเมนต์กันหน่อยถ้าเกิดคุณเคยใช้ f30 แล้วคุณ service อะไรไปบ้างประมาณไหนนะครับก็มาพูดคุยกันได้ฮะยังไงก็ฝากติดตามที่ channel พล TripleP นี้ของผมไว้ด้วยครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย